ให้ดูคนบริเวณนี้นะ ที่เขาไปนี่ดูบริเวณเขาแบบนี้ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเขาแบบนี้นะคะ อืม ก็จะมีคนมาเที่ยวกัน เขาก็จะมีที่มานั่งรอแบบนี้นะคะ รอเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟ เมื่อกี้ที่เราไปก็คือจะเข้าไปในช่องนั้นนะคะ ช่องนั้น ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับ เพื่อนๆจะเวียนหัวไหม โอเค เราเดินกลับไปที่รถ ให้ดูบรรยากาศของที่นี่นะคะ ดูบรรยากาศของ เอ่อ นี่ mountain the name of this area เอ่อ ฮะ
Snowdonia National Park.
Snow
Snowdonia National Park.
Snowdonia National Park
National Park. Yes. Is the area.
นี่ The area Snow เนี่ยที่เมื่อกี้ตอนที่มาฝนตกนะคะ ก็เลยให้เพื่อนๆดูนะว่าแบบเนี่ยความชื้นของที่นี่ เห็นไหมมีแต่มอสนะคะ มีมอสแบบนี้ ให้เห็นว่าที่นี่มีความชุ่มชื้นมาก อ๋อมีรถด้วย อืม มีรถโดยสารด้วย อืม เดี๋ยวตอนนี้ขาลงเนี่ยจะดีมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถ่ายลงตรงนี้เนาะ ช่วงที่ ช่วงที่เป็นที่สูงๆ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู อืม ให้ดูบรรยากาศของที่นี่ ตอนนี้ฟ้าเปิดฝนไม่ตก คงจะได้เห็นวิวข้างทางสวยๆแล้วนะคะ เห็นวิวข้างทางสวยๆ ดูเขาสูงๆ อืม ให้ดู คานาให้ดูชื่อ Snowdon
Yeah.
Snowdon อืม อันนี้ เห็นไหม โอเค เราก็จะเดินไปตรงที่ที่จอดรถนะคะ ให้ดูหมู่บ้านบริเวณที่แบบตรงนี้อยู่บนที่เขาสูงมาก เขาสูง เดี๋ยวจะไลฟ์ที่ ที่ YouTube อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะไลฟ์ที่ Easy Doing นี่อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงที่ สูงสูง ที่น่าหวาดเสียวหวาดเสียวอ่ะ โอเค นี่ ที่เรามาดูกัน Snow Snowdon Railway โอเค โอเค สวัสดีนะคะ เพื่อนที่ชมอยู่นะคะ สวัสดีเพื่อนที่ชมอยู่ ตอนนี้กำลังจะกลับไปขึ้นรถ เพราะว่า เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะ ระหว่างทาง เดี๋ยวจะไล่ให้ดูระหว่างทาง โอเค โอเคจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงไล่เดี๋ยวขอ ขึ้นรถก่อน ขอขึ้นรถกัน On the back On the back Oh, sorry. Okay, thank you. <sighs> โอ้ อืม Thank you เดี๋ยวขอลงก่อนนะ To stop now.